วันนี้สระผมแม่อาบน้ำให้เป็นครั้งแรกกับพ่อ
เดี๋ยวบิดไอ้นี่
วันนี้วันที่31วันเสาร์
ลูก อืม
ปี 2554
ไงลูก
เดือนธันวา อาบน้ำเป็นครั้งแรกแม่40วันแล้วนะมุนิน ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง โอเค เก่งมาก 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 โอเค ค่อยๆจับสระ โอ้แม่สะอาดสระผมสะอาดสะอาด
หัวล้าน
เอาไอ้นี่มาอีกยาสระผมมาอีก
ฮัดเชยฮัดเชย ฮัดเชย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 
แม่ต้องสระสองทีเลยเหรอลูกหัวเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
หัวเป็นมันครับหัวเป็นมันครับหัวเป็นมันครับ
ตรงนี้เป็นชนะตุแล้ว
ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างไม่สะอาดหัวจะเป็น พานาตุนะครับ มุนินหล่อจังเลยเว้ย เก่งจริงๆเลยหลานยายไม่ร้องไห้เลยโอ้โห ชอบน้ำมากเลย
โอ้เข้าหัว
ชอบน้ำมากเลย ชอบน้ำมากเลย เก่งมาก
ไงลูกไงลูก
เก่งมาก
ฮะยังไง ชอบเหรอลูก หืม สนุก เย็นใช่ไหมหนูชอบใช่ไหม
วิวที่ไฟกระพริบนี่คือมันถ่ายอยู่ใช่ไหม
หืม หืม ชอบอาบน้ำใช่ไหมลูก
เช็ดคอ
มันมีตัวนาทีขึ้นมา
ชอบอาบน้ำใช่ไหมลูก
มีขึ้น19 20 21
หนูชอบอาบน้ำใช่ไหมลูกหืม หืม น้ำสบายตัวใช่ไหมลูก
แม่หนูเก่งนะเนี่ยหัดอาบครั้งแรกนะเนี่ยแม่หนูเก่งมากเลยแม่วิวหนูเก่งมากเลย
แล้วเบลก็ยืนเอาถังสีชมพูไว้ข้างหลังเบลเดี๋ยวล้างตูด
เนี่ย
ไว้ตรงชักโครกอะ
อาบแล้วแล้วคร แล้วเอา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 ยาสระผมอะไรไปไว้ข้างหลังนู่นเลยไปวางไว้บนที่เลยเบลจะได้ไม่เกะกะ
เป็นไรลูก หืม หืม
เอาน้ำ
มีอึไหม
เอาดูพี่แพมเพิร์สสิครับ เอาแพมเพิร์สออก เอาน้ำล้างโจย
อืม
มีปะ
นี่
ไม่มีก็ไม่ใช่มุนินสิครับ
เอาสบู่มา
โอ้ยืนบังไม่เห็นกันเลยครับ
สบู่อยู่นี่ ฉีดใส่มือเขาไม่ใช่ แกะเลยเยอะเชียวเลย
เอาได้นิดนึง
เป็นไรลูก ล้างตูดไงลูกสบายสบายสบายไงลูก นั่นไงเออออกไปดูเห็นไหม อืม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 ถีบถีบ
ชอบใจหน่อยอู้
โอ้โหไหนดูจอยก่อนดูจอยก่อนโอ้โห โอ้โหอาบน้ำอาบน้ำ
ว้าย ยายน้ำเย็นเชียว
น้ำเย็นเหรอ
โอ้
นี่เหรออุ่นเต็ม
โอ้นุ่นเอาน้ำในแก้วนุ่นมาใส่สินุ่นน่ะแก้วขาวนั่นน่ะ
แก้วขาวน้ำเย็นไอ้น้ำอุ่น เอาลาดแต่เบาะเลยเบลลาดตรงเบาะด้วยเออ
มาแก้ว
อุ่นแล้วลูก
โหอุ่นแล้ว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  อุ่นแล้วอุ่นแล้วอุ่นแล้ว เบลจับหัวลูกไว้จับหัวลูกไว้
จับจักรแลเลย
จับไว้
เอายาสระผมได้ได้
สบู่มา โอ้โหเต็มอ่างแล้วครับผมเต็มอ่างแล้วครับผม เต็มอ่างแล้วครับผม เต็มอ่างแล้วครับผม ถูคอถูคอ อึ้งอ่างอึ้งอ่างกระถางแตก ตาเป๋วเลยตาเป๋วเลย ตาเป๋วเลย ล้างตรงซอกมือด้วยจะได้สะอาด ที่มือเก่งกันมากอาบน้ำกันเก่งมาก5 นาทีแล้วนะครับ
ชอบจริงๆอาบน้ำเนี่ยชอบจริงๆแต่พอขึ้นก็ร้องไห้เลย โอ้
อืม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  อืมอืม จ๊ะอีจ๊ะอีจ๊ะอี จ๊ะอี
ลาดเลย
ราดตรงโคนผมด้วยโคนผมข้างหลัง
โอเคครับ
นะอ่า อืม เก่งมากเอาคอให้สะอาด เออวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยวันนี้เป็นวันเสาร์
โอ้ยตอนนี้เมืองไทยเขาดาวกันไปแล้ว
เขาดาวกันไปแล้
นี่เที่ยงครึ่งแล้ว
วตอนนี้เที่ยงครึ่ง
เมืองไทยเที่ยงคืนครึ่งแล้วที่นี่เที่ยงวัน
เมืองไทยเป็นวันที่1 มกรา ได้เที่ยงครึ่งแล้ว
เบลเอากระมังสีชมพูมาใส่ไว้ในนี้
อือหืออือหืออือหือโอ้โหอ่ะอาบกะละมังเล็กอีกทีนึงให้เบลช่วยจับไว้สิ ให้เบลช่วยจับไว้เอาทีบทีบ
จักรแลลูกเอาไว้นะ โอ้โห
ท
นั่งลีงไปก่อนลูกนั่งลงไปก่อนเดี๋ยวแม่ดัดขาให้นะครับนั่งลงก่อนนะครับ
บ ทีบ ความที่จริงน่าจะดัดขาอันใหญ่เพราะอันเล็กมันดัดไม่ได้
ไม่ยอมละ
ต้องดัดอันใหญ่ไว้
มาดัดขากับลูกดัดขา โอ้โห ลงไม่ได้แล้วอะทำไมเมื่อวานยังลงได้อยู่เลย
มันเก่งเก่งเก่งไว้เก่งเก่งน้องเก่งไว้
ว้าว แหวะ โอ้
เอายกออกยกออกจากกะละมังเดี๋ยวเปื้อน
เปื้อนไปแล้ว
เช็ด
โอ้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 
จับตัวรู้ยัง
จับไว้อยู่เนี่ยแต่อย่าปล่อยนะ
อืม
พอแล้วลูก
อ้าวเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับแวะด้วยนะครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเออโหเสร็จแล้วครับเออโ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 อ เก่งมากเก่งทั้งพ่อทั้งแม่เลยเก่งมากเก่งมากลูกอาบน้ำไม่ร้องไห้เลยเก่งมากเก่งมากมาก อือหือมือเปื้อนหรือเปล่า
ไงเหรอ หืม ติดคออยู่น่ะเอาพาดบ่ากันดิ
โอ้ เออ
เนาะ
เออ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 เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก จับยกขึ้นนิดนึงจับยกขึ้นนิดนึง จับยกขึ้นนิดนึง เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วแม่ทำ
เบลไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวให้แม่ทำ
เสร็จแล้วนี่ออกจากห้องครับออกจากห้องออกจากห้องกิ้วกิ้ว
กิ๊ วเสร็จแล้ว
พอยัง สวัสดีครับ ไหน นี่มาถึงที่นอน
นี่ที่นอนหนู
ตอนนี้กำลังมาถึงตอนแต่งตัวอ้าวไปไหนแล้วอ่ะหน้าตาหายไปไหนโอ้โอ้โอ้โห นี่ไง นี่ไง หน้าตาน่าเกลียดมากเลยเด็กอะไรน่าเกลียดจริงๆ เด็กอะไรน่าเกลียดจริงๆไม่ไปเอาที่เช็ดสะดือมาเช็ด
ใส่ diaper ก่อน เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์อยู่ในตู้อะเบล
มาเช็ดสะดือหน่อยต้องเช็ดทุกครั้ง เพราะว่าน้ำกลัวน้ำเข้าสะดือเดี๋ยวไม่สะอาด เดี๋ยวมุนินไม่สะอาด ใช่ไหมลูก เอาร้องค่ะร้องค่ะอยากให้เสียงร้องเอาเสียงร้องดังๆเสียงร้องดังๆพอยังวิว
พอแล้ว
10 นาทีพอ